ขอบคุณพี่มิสเตอร์โจฮะ นะครับสวัสดีพี่น้องที่รักประชาธิปไตยทุกท่านครับ สวัสดีมวลมหามิตรผู้ต้องการการเลือกตั้งทุกท่านครับ เอาไหมฮะเลือกตั้งครับ เอาสุเทพไหมฮะ เออคนบ้าอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันฮะ นะครับ แทนที่นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเรามีการฉลอง ไม่ว่าจะเป็นการครบรอบนะฮะงานครบรอบสี่ปีของทางสถานีจริงๆแล้วมันไม่ตรงนะฮะ ไม่ตรงสักงานเดียว นะครับแล้วก็เป็นงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ล่วงหน้า รวมไปถึงนะครับวันคล้ายวันเกิดของผอ.เล็กบ้านดอนล่วงหน้า หลายคนสงสัยครับว่าผอ.เล็กบ้านดอนเนี่ยเกิดวันที่เท่าไหร่ วันที่หนึ่งมกราคมครับ นะฮะก็ถือว่าเอาเป็นวันพรุ่งนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าหลายๆท่านคงจะเดินทางออกต่างจังหวัด นะครับท่านที่กำลังเดินทางใช้ยวดยานพาหนะนะครับแล้วกำลังออกต่างจังหวัดนะครับ ในฐานะทีมงานภาคีพลังประชาชนรวมไปถึง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดเก้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับนะฮะเดินทางไปกลับด้วยความสวัสดิภาพครับ ขาไปสวัสดิภาพแน่นอนฮะแต่ขากลับนี่สิผมกังวลใจฮะ ที่กังวลใจเนี่ยเพราะว่าวันที่สองมกราคม หลังปีใหม่ฮะ สุเทพ เทือกสุบรรณบอกกับพี่น้องประชาชน คนกรุงเทพ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นการยึดประเทศไทย ผมก็งงชิบหายเลยประเทศไทยแม่งมีแต่กรุงเทพมหานครหรือไงวะเนี่ย เออเอากับมันสิครับ วันที่สองนี้เขาบอกเลยครับ พูดบนเวทีกล้าวเลยครับบอกว่าวันที่สองนี้เราจะยึดทุกตารางนิ้วในเขตกรุงเทพมหานครไม่ให้พวกขี้ข้าทักษิณมันอยู่ได้กูอยู่กรุงเทพนี่แหละกูก็ขี้ข้าทักษิณมึงก็มามาแล้วกัน เออ นะบอกว่าเนี่ยวันที่สองนะครับจะไม่ให้มีที่ยืนสำหรับขี้ข้าทักษิณกูนี่แหละขี้ข้าทักษิณกูอยู่ลาดพร้าววังหินแปดสิบห้ามึงไปหากูด้วยแล้วกัน นะฮะ มึงบ้าบอคอแตกไปแล้ว ที่สำคัญไปกว่านั้นครับไล่คนที่เป็นพี่พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครบอกถ้าไม่เข้าร่วมกับมันไม่เป็นไรไปอยู่ต่างจังหวัดไปก่อน สิทธิและเสรีภาพของเขามีนะฮะ นะครับ แล้ววันนี้สุเทพ เทือกสุบรรณหลุดปากมาแล้วครับจากสภาประชาชนกลายเป็นรัฐบาลของสุเทพ เทือกสุบรรณเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นะฮะ บอกว่าเรานี่นะครับหลังจากที่เรายึดเสร็จเบ็ดเสร็จนี่เราก็จะตั้งรัฐบาลประชาชนรัฐบาลของสุเทพ เทือกสุบรรณไงล่ะครับพี่น้อง แล้วใครจะไปยอมล่ะฮะ นะ รัฐบาลเนี่ยต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชนเท่านั้น สภาประชาชนบ้าบอคอแตกเราไม่เอา ไปหลอกลวงพี่น้องประชาชนเขา บอกว่าถ้ามีสภาสภาประชาชนเราจะเลิกเป็นทาสก็เขาเลิกทาสมาตั้งแต่รัชกาลที่ห้าแล้วอะ มึงยังจะบ้าอีกเหรอ เอาล่ะถ้าเกิดว่าประเทศนี้มันมีทาสจริงๆก็บอกตรงๆครับว่ามันยังมีอยู่ กูถามว่าที่เป็นทาสอยู่ทุกวันนี้เป็นทาสเพราะอะไรฮะ ไม่ใช่ประชาชนไพร่สามัญอย่างเราเป็นทาสของอมาตยาธิปไตยหรือไงล่ะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่สุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยบอกว่าจะมีการเลิกทาสอีกครั้ง ผมก็ชักงงสงสัยว่าสุเทพเทือกสุบรรณมึงจะเปลี่ยนระบอบการปกครองของประเทศไทยจริงๆแล้วเนี่ย ตกลงว่าไอ้ที่เราเรียกกันเล่นๆประธานาธิบดีเทือกนี่มันเป็นจริงๆเว้ยพี่น้อง เออเอากับมันฮะ นะครับ วันนี้เนี่ย ผมดูเวทีแล้วที่เวทีราชดำเนิน บรรยากาศเป็นเต็มไปด้วยความโศกเศร้าครับผมขอบคุณจริงๆฮะว่าทีม Organize ของมันเนี่ยนะฮะทีมที่จัดงานเนี่ย จัดงานได้เยี่ยมยอดมาก นะฮะ งานนี้เนี่ยนะครับโอ้โหทำเป็นดราม่าฮะสุเทพเทือกสุบรรณน้ำตาไหลฮะ มีคนตาย ผมบอกตรงๆครับว่า เราเองเนี่ยก็เสียใจครับที่พี่น้องประชาชนเพื่อนร่วมชาติของเราได้เสียชีวิตไปอีกหนึ่งคน สังเวยความบ้าคลั่งอำนาจของสุเทพเทือกสุบรรณ ถามหน่อยเถอะครับว่าสุเทพเทือกสุบรรณไม่มีการชุมนุมและจะมีคนตายไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะฮะ เมื่อก่อนนี้ประชาธิปัตย์กล่าวหาจำลองศรีเมืองว่าจำลองศรีเมืองพาคนไปตายวันนี้กูบอกเหมือนกันว่าสุเทพเทือกสุบรรณมึงพาคนมาตาย แต่ก็ยังดีนะครับเที่ยวนี้มีค่าจ้างตั้งหนึ่งล้านบาทสำหรับผู้ที่เสียชีวิต นะไม่ได้ตายฟรีกปปสมอบให้ทันทีครับหนึ่งล้านบาทฮะ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ นะฮะเพราะว่าเราเองเนี่ยชีวิตคนเนี่ยนะครับ พี่น้อง ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่ เราถือว่าชีวิตคนเนี่ยเงินหนึ่งล้านบาทไม่สามารถซื้อชีวิตของใครได้ แม้กระทั่งที่พี่น้องเราจากไปเนี่ยฮะเสียสละกันไปเนี่ย เงินเจ็ดล้านบาทบ้าง นะครับที่เขาได้รับกันไปอ่ะสามารถที่จะซื้อชีวิตเขาคืนมาได้ไหม และเงินเจ็ดล้านบาทเนี่ยผมถามจริงๆฮะ ถ้าไม่ใช่นายกยิ่งลักษณ์เนี่ย ถ้านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้งคนเหล่านั้นถือว่าตายฟรีแน่นอนพี่น้องเอ้ย นะครับ การดำเนินการของม็อบกปปสวันนี้หรือม็อบกบฏวันนี้เนี่ย บรรลุ วัตถุประสงค์ไปหนึ่งขั้น ก็คือการเกิดความรุนแรงและความสูญเสียชีวิตของพี่น้องร่วมชาติของเรา สังเกตได้จากครับวันนี้ท่าทีของท่านผบ.ทบ.นะฮะ ท่าทีของท่านผมก็ยังหวังนะครับว่าท่านจะเป็นที่พึ่งสุดท้าย ของประชาชน ท่านจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายของระบอบประชาธิปไตย นะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่มีใครสามารถตอบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะท่านเองยังตอบตัวท่านเองไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าจะไม่มีการรัฐประหาร นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การดูแลประเทศ การดูแลระบอบประชาธิปไตย เราต้องอาศัยสองมือสองตีนของพวกเราเองและพี่น้อง เราคงจะคาดหวังให้คนนู้นคนนี้มาช่วยเราอีกต่อไปไม่ได้แล้ว วันนี้ม็อบกบฏสุเทพ พยายามครับ พยายามที่จะสร้างภาพต่างๆผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าเขาเอางบประมาณเหล่านั้นมาจากไหนมหาศาลเหลือเกินครับในการใช้งบแต่ละครั้ง เวทีวันๆหนึ่งเนี่ยครับ ค่าใช้จ่ายผมเดาไม่ถูกครับว่ามันจะ ประมาณสักเท่าไหร่ แต่เชื่อได้เหลือเกินว่าหลายล้านแน่นอน ทั้งๆที่โดนตัดท่อน้ำเลี้ยงไปแล้ว ในทางทฤษฎีแต่ทางปฏิบัติไม่ใช่ฮะ เพราะตัดท่อเอ่อตัดบัญชีของนายสุเทพกับพวกไปแค่นั้นเอง แต่ท่อน้ำเลี้ยงยังนำเงินสดมาส่งหลังเวทีตลอดทุกวันฮะ ก็ต้องดูกันต่อไปครับ วันนี้เนี่ย การกระทำของกกต.เป็นที่แน่ชัดแล้วว่ากกต.นั้น มีส่วนได้ส่วนเสียกับม็อบนายสุเทพเทือกสุบรรณนะพี่น้อง กกต.ไม่ได้หวังให้มีการเลือกตั้ง อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะถ้ากกต.เนี่ยนะครับ นะฮะคิดว่าการเลือกตั้ง เป็นสิ่งที่เป็นประชาธิปไตย การเลือกตั้งถือว่าเป็นการกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ กกต.จะไม่เรียกให้รัฐบาลเนี่ยนะครับกระทำการผิดหรือละเมิดรัฐธรรมนูญ โดยการบอกให้มีการเลื่อนการเลือกตั้งออกไป สำนักงานนะฮะคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยนะครับเขามีความคิดเห็นยืนยันแล้วนะครับว่ารัฐบาลเองเนี่ยไม่สามารถเลื่อนการเลือกตั้งออกไปได้ เพราะว่าตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดนะฮะหนึ่งศูนย์แปดเนี่ยที่กำหนดไว้ว่าเมื่อมีพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรและกำหนดการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยเจ็ดแล้ว ถือว่าอยู่ในช่วงที่นะฮะ ช่วงวันที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้คือไม่น้อยกว่าสี่สิบห้าวันและไม่เกินหกสิบวัน นับตั้งแต่วันยุบสภาตั้งแต่วันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดังนั้นจะเลื่อนวันเลือกตั้งออกไปเกินหกสิบวันไม่ได้ฮะ กกต.อยากเลื่อนเลื่อนเองสิครับประกาศเองฮะอย่าให้รัฐบาลละเมิดรัฐธรรมนูญฮะมึงอยากจะทำอะไรมึงทำเองครับ นะฮะ ข้อสองเนี่ยที่กฤษฎีกาเขาบอกนะครับเขาบอกว่า หากจะออกเป็นพระราชกฤษฎีกาฉบับใหม่โดยให้เลื่อนเฉพาะกำหนด เวลาการเลือกตั้งไปเพียงอย่างเดียวก็ไม่อาจทำได้ เพราะพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งทั่วไปจะต้องมีพระบรมราชโองการยุบสภาเสียก่อน จึงจะจัดการเลือกตั้งใหม่ได้แต่การออกพระราชกฤษฎีกายุบสภาและกำหนดวันเลือกตั้ง ใหม่ถึงสองครั้งเนี่ยนะครับกระทำไม่ได้ เพราะรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดวงเล็บนะฮะวรรคท้ายเนี่ยบัญญัติไว้ว่าการยุบสภาผู้แทนราษฎรจะกำหนด นะฮะกระทำได้เพียงครั้งเดียวในเหตุการณ์เดียว รัฐบาลชุดนี้ได้มีการประกาศยุบสภานะครับคืนอำนาจให้แก่ประชาชน นะฮะ เมื่อมีการประกาศยุบสภาก็ต้องอาศัยมาตราตามหนึ่งร้อยแปดเนี่ยนะฮะมาตราหนึ่งร้อยแปดเนี่ย ในการกำหนดวันเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ใครจะมาขอร้องหรือว่าใครจะมาขู่บังคับอะไรก็แล้วแต่บีบคอนายกรัฐมนตรีก็แล้วแต่นายกรัฐมนตรีอยากทำใจจะขาดครับนี่ไปปรึกษากฤษฎีกาว่าทำได้เปล่าแต่กฤษฎีกาก็บอกแล้วนะครับยืนยันว่าทำไม่ได้ นายสุเทพ เทือกสุบรรณ ผมแนะนำครับว่าคุณมีทางเดียวที่ทำได้ คุณประกาศบนเวทีของราชดำเนินนะฮะแล้วมึงประกาศดังๆว่ากูสุเทพ เทือกสุบรรณตอนนี้กูเป็นประมุขของประเทศแล้วกูจะฉีกรัฐธรรมนูญฉบับนี้ อย่างเดียวครับที่นายสุเทพ เทือกสุบรรณจะสามารถทำได้ที่จะมีการเลือกตั้งออกไปรวมไปถึงพลพรรคของนายสุเทพต้องยืนยันในทิศทางเดียวกันครับไม่ใช่อ้างนู่นอ้างนี่มันไม่สามารถทำได้ทั้งนั้นฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่น้องที่เขารักในระบอบประชาธิปไตยพร้อมที่จะมีการเลือกตั้ง วันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผมย้ำเตือนอีกสักครั้งว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะต้องบังเกิดขึ้น อย่างแน่นอนครับ ใครไออีคนไหนมันขัดขวางไม่ให้มีการเลือกตั้งครั้งนี้เกิดขึ้น ถ้าดูแล้วหน้าตาไม่เหมือนพ่อก็กระทืบแม่งฮะพี่น้อง ไม่รู้จะว่ายังไงฮะกฎกติกามันก็มีอยู่ ก็บอกแล้วถ้าอยากจะเป็นกบฏสมบูรณ์แบบมึงก็รีบฉีกรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทิ้งซะเพราะกูก็รำคาญเหมือนกัน เขาพยายามมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยให้มีสสรเกิดขึ้นโดยให้มีการตั้งสสรที่เป็นภาคประชาชนเขียนรัฐธรรมนูญของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชน พวกมึงก็ค้าน แล้ววันนี้มึงจะบอกว่าตั้งสภาปฏิรูป นะสภาประชาชนบ้านพ่อบ้านแม่อะไรของมึงเนี่ย ผมถามนิดนึงฮะ ไอ้สภาประชาชนเนี่ยนะครับในระบอบประชาธิปไตย ไม่ว่าจะมีสร้อยท้ายหรือยังไงเนี่ยครับมันไม่มี มันมีแต่ระบอบเผด็จการฟาสซิสต์เท่านั้นเอง นะครับ แล้ววันนี้นายสุเทพ เทือกสุบรรณก็คือเผด็จการฮิตเลอร์แม่งกลับชาติมาเกิดพี่น้องฮะ ภายใต้ชื่อใหม่แม่งชื่อฮิตเทือกฮะ ส่วนอีปองนี่ก็ฮิตเหมือนกันฮะ ฮิตทีเลียฮะ ก็ต้องว่ากันไปครับ เมื่อก่อนเนี่ยตอนเรียนมหาวิทยาลัยเขามีบทกลอนบทกลอนหนึ่งที่เขาชอบท่องกันไป นะฮะผมก็ขออนุญาตเอามาท่องให้ทุกคนฟังรับฟังกันบ้าง เขาบอกว่าฉันเงาฉันเยาฉันเขลาฉันทึ่ง ฉันจึงมาหาความหมาย ฉันหวังเก็บอะไรไปมากมายสุดท้ายให้กระดาษฉันแผ่นเดียว คงเคยได้ยินกันนะครับ นะฮะ แต่สำหรับนายสุเทพ เทือกสุบรรณกับพวกเนี่ยนะฮะ ตอนนี้เขาก็มีบทกลอนคล้ายๆกัน ฉันเยาฉันเขลาฉันทึ่ง ฉันจึงเรียกหาทหาร ทำไงก็ได้ให้ล้มรัฐบาล หลักการนิติรัฐช่างหัวมันพี่น้องเลย นะครับ ก็เป็นอย่างที่ผมว่า เพราะวันนี้เนี่ยการกระทำต่างๆนะครับเป็นเงื่อนไขให้เกิดการก่อการรัฐประหารทั้งสิ้น ผมก็กราบเรียนอย่างนี้ครับว่า ผมไม่อยากให้มีการรัฐประหาร แต่ถ้าเกิดว่าหัวใจของท่านเรียกร้องจริงๆก็ทำมันคืนนี้แต่ครับท่านนะ มันจะได้สะเด็ดน้ำกันไประหว่างฝ่ายอมาตยาธิปไตยฟาสซิสต์กับ กับฝ่ายประชาธิปไตยแค่นั้นเองฮะ นะ มีแค่สองฝ่ายตอนนี้ครับ ฝ่ายอำนาจ อมาตยาธิปไตยฟาสซิสต์ นะกับพี่น้องที่รักประชาธิปไตยที่จะต้องต่อสู้กัน คราวนี้เราก็ต้องดูครับว่า ฝ่ายทหารเขาจะเอายังไง เขาจะนิ่งอย่างนี้ต่อไปผมว่าไม่มีทางฮะ วันหนึ่งเขาต้อง take action นะฮะเขาต้อง take action เลือกข้างแน่นอน และผมว่าใจของเขาไปอยู่กับราชดำเนินไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เมื่อคิดอย่างนั้นแล้วก็ไม่เป็นไรครับ นะฮะ เพราะประชาชนก็มีสองมือเปล่า นี่ก็คือประชาชนของทหารเหมือนกันฮะ นะครับ ผมไม่อยากจะพูดถึงเขามาก เพราะผม เองเนี่ยมีความนิยมชมชอบผบ.ทบ.ท่านนี้เป็นการส่วนตัว ผมชอบครับ ผมชอบลักษณะท่าทางท่าน ผมชอบการดำเนินการ ที่ดำเนินร่วมกับรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมท่านทำได้ดีเหลือเกินฮะปรบมือให้ท่านหน่อยครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ท่านทำได้ดีเหลือเกินครับในเมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสั่งการให้มีการไปดูแลพี่น้องที่ประสบภัยหนาวท่านก็ทำงานนี้ดีครับ เพราะฉะนั้น ท่านยังอยู่ในใจผมฮะท่านยังมีความดีอยู่ในใจผม แต่เมื่อใดก็แล้วแต่ถ้าท่านคิดจะก่อการเมื่อวันนั้นท่านกับผมจบกันฮะ ด้วยความเคารพนะฮะ พี่น้อง วันนี้เจ็บคอไม่ได้อยากตะเบงมาก นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเผื่อมีโอกาสมาร้องเพลงให้แม่ๆฟังบ้าง เผื่อจะได้เศษมาลัยกับเขาบ้าง <laughs> เอาซ้อมซ้อมกันหน่อยไหม ไม่เอานะเพราะว่าวันนี้ต้องปิดเวทีเร็วเดี๋ยวต้องมีการเคลียร์เวทีอีก ครับพี่น้อง พรุ่งนี้มากันไหมฮะ มานะ พรุ่งนี้ไม่ทิ้งกันนะ และปีใหม่ไปเที่ยวไหนไหมฮะ ออกเฝ้าเวทีเลยใช่ไหม อ๋อ ไม่ไปลาดดำเนินเขาเหรอ นะลาดดำเนินก็บอกมีแสงสีเสียงนะไม่ไปเหรอ นะอยู่กับเราดีกว่าเนาะ เอาครับ วันนี้เนี่ย สถานการณ์นะครับ ผมขอร้องไปยังม็อบกปปส ขอร้องไปยังแกนนำ โดยเฉพาะนายสุเทพ เทือกสุบรรณ บรรยากาศเหล่านี้คือบรรยากาศการเข้าสู่เทศกาล นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ผมขอไม่กี่วันนี้แหละฮะ นะครับอย่าสร้างความวุ่นวายให้มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะวันที่เขาดาวกัน ไอกองกำลังเก็บไว้ก่อนพี่เทือกเอ้ย ผมรู้ว่าพี่มีเยอะ ผมรู้ว่าของพี่ก็เยอะไม่เป็นไรฮะผมมีเท่าไหร่ผมใช้แค่นั้นนะฮะ เอาไว้หลังปีใหม่เดี๋ยวเราลุยกัน ขอให้บรรยากาศเหล่านี้เนี่ยครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้ของขวัญพี่น้องชาวไทยสักไม่กี่วันได้ไหมสุเทพเทือกสุบรรณเอ้ย หวังว่าพรุ่งนี้จะไม่มีการมาป่วนเวทีนะฮะ เพราะถ้าป่วนกูก็โต้ ไม่ได้สนใจหรอกครับ นะครับ เอาล่ะพี่น้อง วันนี้เนี่ยนะครับ ผมเจ็บคอก็เลยไม่ได้พูดอะไรมาก นะฮะขอเป็นว่าพรุ่งนี้ เตรียมตัวเตรียมใจกันเข้ามานะครับเพื่อที่จะพบกับสิ่งที่ สนุกสนาน ความบันเทิงบนเวทีอย่างนี้ครบครันฮะ เราจะมารำวงร่วมกัน เราจะมาสุขสันต์วันปีใหม่ร่วมกัน สุดท้ายครับ เราก็จะส่งกำลังใจไปให้กับพี่น้องตำรวจทั่วประเทศ ให้สู้กับกบฏร่วมกันในวันพรุ่งนี้ด้วยครับ พี่น้องเหล่านั้น วันนี้ผมยังเห็นภาพครับ ภาพเด็กน้อย อายุเพียงห้าขวบ เขายังไม่ทราบเลยครับว่า พ่อเขา จะไม่กลับมาคุยกับเขาอีกแล้วครับพี่น้อง พ่อเขาจะไม่สามารถลุกขึ้นมากอดเขาได้อีกต่อไปแล้ว พ่อเขา ไม่สามารถที่จะมาบอกรักว่าพ่อรักลูกนะได้อีกต่อไปแล้วพี่น้อง ทั้งหมดทั้งมวลครับ เพราะว่า สุเทพมึงพาคนไปตาย มึงทำให้มีคนตายสุเทพเทือกสุบรรณคนอย่างมึงไม่สมควรมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้วพี่น้อง ฆ่าแล้วฆ่าอีก ฆ่าพวกเรามาตั้งแต่ปีห้าสอง ห้าสามปีห้าหกมึงก็ยังฆ่าคนอีกไอ้สุเทพมึงยังเป็นคนอยู่หรือเปล่า ผมบอกแล้วนะครับว่า สุเทพเทือกสุบรรณ มันไม่มีอะไรจะถอยเพราะโทษมันคือโทษประหารอย่างเดียวรัฐบาลกำลังคุยกับคนที่กำลังจะตายเพราะฉะนั้นถ้ามันต่อรองอะไรมาต่อไปนี้ไม่ต้องรับอีกแล้วจะไปเอาอะไรฮะ กับคนที่ใกล้จะตาย มันพร้อมที่จะตายเสมออยู่แล้วเพราะมันสู้ก็ตายไม่สู้ก็ตายเพราะฉะนั้นมันสู้อยู่แล้วสุเทพอะ ต่อจากนี้ไป พี่น้อง เราจงรวมพลังกัน เราจงรวมพลังกันทั้งประเทศแล้วล่ะ ไม่ใช่เพียงแต่ที่นี่ ไม่ใช่เพียงแต่คนที่ฟังอยู่ทางบ้าน แต่ทั้งประเทศต้องรวมพลังกัน เพื่อที่จะยืนยันว่าวันที่สองกุมภาพันธ์นี้จะต้องมีการเลือกตั้งอย่างแน่นอน การเลือกตั้งจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าจะไม่มีกกตมึงลาออกไปอย่างเดียวเท่านั้นเอง ก็อย่างที่พี่ตู่จตุพรบอกแล้วครับ และถ้าเกิดกกต.ออกไปมันจะยุ่งวุ่นวายไหมเนี่ย ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันละฮะ แต่ผมบอกว่าถ้าไม่ทำหน้าที่มึงจะอยู่อยู่ทำหอกอะไรมันก็ลาออกมันไปซะหมดเรื่องซะ นะครับ คือถ้าไม่ทำหน้าที่แล้ว ไม่มีใจอยากให้มีการเลือกตั้งแล้วโดยเฉพาะนายสมชัยเนี่ย ไม่อยากให้มีการเลือกตั้งครับทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนกำกับดูแลการเลือกตั้งโดยตรงเพราะฉะนั้นสมชัยคนแรกเลยฮะยื่นหนังสือลาออกไปซะ นะครับ แล้วกกต.ท่านอื่นถ้าท่านคิดว่าท่านไม่สามารถทำได้หรือว่าท่านไม่อยากให้มีการเลือกตั้งครั้งนี้เกิดได้ไปสมรู้ร่วมคิดกับพวกกบฏท่านก็ลาออกแม่งทั้งคณะเลยฮะ เพราะท่านได้ละเมิดคำสัตย์ปฏิญาณต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นที่เรียบร้อยฮะ นะครับ อย่าบอกเลยฮะว่าท่านไม่รู้ไม่เห็น อย่าบอกเลยครับว่าท่านไม่ได้ร่วมไม้ร่วมมือกับพวกคนเหล่านั้น เพราะการกระทำของท่านตั้งแต่มีการยืนกรานที่จะให้มีการจับเบอร์ เมื่อวานที่ผ่านมาที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดนนั่นก็คือ การสารภาพ ของกกต.โดยเฉพาะคุณสมชัยไปที่เรียบร้อยพี่น้อง กกต.และสุเทพเทือกสุบรรณ สมควรแล้วที่นายสุเทพเทือกสุบรรณนะครับที่จะจ้องจ่ายเงินให้กับผู้สูญเสียชีวิตเนี่ย เป็นจำนวนหนึ่งล้านบาท ผมว่าสุเทพจ่ายน้อยไปด้วยซ้ำไป เพราะเขามาตายเนี่ย เพราะคนอย่างมึงนี่แหละ สร้างสถานการณ์ครับ มีการจัดฉากมีการเซตฉาก มีกองกำลังที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็บอกว่ามีกองกองกำลังติดอาวุธจริง สร้างสถานการณ์ขึ้นมาจริง และแปลกครับท่านประยุทธ์บอกว่า เหตุการณ์ดังกล่าวเหมือนกับปีห้าสามเป๊ะเลย แสดงว่ากองกำลังที่นายสุเทพเลือกมาใช้เนี่ยกับกองกำลังที่ยิงทหารปีห้าสามเป็นกองกำลังชุดเดียวกันใช่หรือไม่พี่น้อง ผมก็อยากจะถามเหมือนกันฮะว่ากรณีคุณวสุเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ยผมก็ขอแสดงความเสียใจกับทางญาติพี่น้องเขาด้วยเพราะเขาก็ยังเป็นคนไทยเหมือนกับเรา แต่ผมถามนิดนึงครับว่าทำไมไม่ส่งไปให้นิติวิทยาศาสตร์เขาทำการชันสูตรพลิกศพเพื่อที่จะหาวิถีกระสุนหาหัวกระสุน ทำไมต้องเร่งรีบทำพิธีกรรมทางศาสนา เหมือนกับการตายของพลเอกร่มเกล้าครับ พลเอกร่มเกล้านะฮะนับถือศาสนาคริสต์แต่ไปทำพิธีทางพุทธเนี่ยเพราะความเร่งรีบแบบนี้นะฮะ ทางญาติงงเป็นไก่ตาแตกเลยฮะตกลงว่าเฮ้ยพลเอกร่มเกล้านี่เขานับถือคริสต์นะจริงๆแล้วอ่ะ นะต้องไปทำพิธีทางคริสต์ ก็งงฮะ มันก็เป็นกรณีเทียบเคียงกันได้ว่าคนเหล่านี้เมื่อมีการเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลและรีบทำลายหลักฐานทันทีพี่น้อง ใจพวกมึงนี่ช่างระยำจริงๆฮะ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าใจแม่งทำด้วยอะไรสัตว์นรกแม่งส่งมาเกิดจากขุมไหนก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ เอาละครับ นะฮะพรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะครับมาร่วมกันที่นี่ครับ นะเวทีแห่งนี้พรุ่งนี้จะเนรมิตนะฮะจะเนรมิตจากเวทีปราศัยอันดุเดือดเนี่ย ก็จะเป็นเวทีที่จะมีความรื่นเริง บันเทิงใจสุดๆนะฮะ กับงานครบรอบวันเกิดสถานีคนไทยหัวใจเดียวกันสี่ปี นะครับแล้วก็ยังมี การส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่รวมไปถึงวันคล้ายวันเกิดล่วงหน้าของผอ.เล็กบ้านดอนด้วย นะของขวัญผอ.เล็กบ้านดอนไม่ต้องเอาอะไรมากมายฮะเดี๋ยวคุณแม่มาหอมคนละฟอดก็พอแล้วฮะ แล้วครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับเพราะว่าผู้ปราศัยเนี่ยยังมีหลายท่านแล้วก็ยังมีศิลปินด้วย นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ